สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเติมเต็มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผู้สูงวัย ระบบประสาท และโรคพาร์กินสันค่ะ
วันนี้เราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประสาทวิทยา หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคพาร์กินสัน กลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ และนักวิจัยด้านงานนวัตกรรมทางการเคลื่อนไหว โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์ พิทยศิริค่ะ
รายการพาร์กินสันวาไรตี้นี้เกิดมาได้ยังไงคะ
นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ผมว่า จริงๆเนี่ย รายการนี้เกิดมาจากการที่ผมได้คุยกับ คนไข้ที่ผมตรวจมาตลอดคนไข้หลายๆคนแล้วคุยมา ระหว่างการตรวจเราก็เห็นคนไข้ถามคำถามอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ ผมได้เรียนรู้จากคนไข้ทุกๆคนได้เรียนรู้จากผู้ดูแลของคนไข้ทุกๆคน ผมว่าบางเรื่องที่คนไข้ถามเนี่ย หรือหลายๆเรื่องเลยนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วผมอยากจะ นำ ประสบการณ์ตรงนี้มาแชร์ให้หลายๆคนได้รู้นะครับ บางเรื่องที่คนไข้ถามเนี่ยไม่ใช่ผมรู้ทุกอย่างนะบางครั้งผมกลับไปค้น ผมกลับไปค้นดูอย่างคนไข้คนหนึ่งเคยถามผมว่า หมออาการที่สั่นข้างในมือตรงนี้ มันเป็นอาการสั่นจริงๆหรือเปล่าจะเป็นอาการพาร์กินสันหรือไม่ผมก็เอ๊ะกลับไปคิดดูว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่าไปค้นเอกสารไปค้นงานวิจัยอะไรต่างๆแล้วเราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้น ผมคิดว่าการเรียนเนี่ยมันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับและเป็นสิ่งที่เราเรียนจากผู้ป่วยประสบการณ์จากผู้ป่วยประสบการณ์จากผู้ดูแลนะครับรวมกับความรู้ของแพทย์ ของผมเองผมอยากจะถ่ายทอดสิ่งนี้นะครับให้กับ ท่านผู้ฟังและเพื่อเป็นประโยชน์ในการดูแลในเรื่องของพาร์กินสันต่อไปครับ
ปัจจุบันเนี่ยการรักษาโรคพาร์กินสันนะครับ นอกจากการทานยา มีแนวทางการรักษาอื่น ๆ ที่เป็นทางเลือกอีกไหมครับอาจารย์
จริงๆในปัจจุบันเวลาผมคุยกับคนไข้เรื่องการรักษาโรคพาร์กินสันนี่นะเราแทบจะไม่ได้คุยว่าเป็นเรื่องของยาอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าการรักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันเนี่ย เราต้องมองเป็นการรักษาหลายๆด้านร่วมๆกันพร้อมไปกับการกินยา นะครับที่แน่ๆคือการกินยายังเป็นการรักษาหลักของผู้ป่วยพาร์กินสันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะผู้ป่วยร้อยทั้งร้อยเนี่ยแทบจะทานยาเลย แต่ว่าการรักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันไม่ได้อยู่ที่ การทานยาอย่างเดียวแล้ว นะครับ จริงๆอันนี้ concept อันนี้ผมผมอยากจะบอกว่า มันเป็น concept ที่สำคัญสำหรับการรักษาโรคเรื้อรังอะไรก็ตาม
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่ยาอย่างเดียวผมยกตัวอย่างเบาหวานอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ใช่ไหมครับการรักษาไม่ได้อยู่ที่ยาอย่างเดียว พาร์กินสันก็เช่นเดียวกันหลักหลักฐานชัดเจนเลยนะครับว่า ร่างกายคนเราเนี่ยนะครับมีส่วนหนึ่งก็เป็นทั้งกายและใจ ใช่ไหมครับการรักษาทางกายก็มีในเรื่องของยาที่เรารับประทานอยู่อะไรต่างๆแต่เราก็ต้องบำบัดกายในเรื่องของกายภาพบำบัดด้วย
อ่าครับ
อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำไปพร้อมๆกัน แล้วสิ่งที่สำคัญคือต่อเนื่องเพราะฉะนั้น พาร์กินสันนอกจากกินยาเห็นไหมครับมีกายภาพบำบัดที่จะต้องทำควบคู่กันไปและต่อเนื่อง การรักษาทางใจก็เช่นเดียวกัน
อ่า
ก็ค่อนข้างสำคัญใช่ไหมครับนอนให้ดีผมถือว่าเป็นการรักษาอย่างด้วยสั่งหนึ่ง จิตใจเราต้องดีไม่กังวลมากจนเกินไปหรือว่าอะไรต่างๆนะครับซึ่งพวกนี้ นะครับสำคัญมากและไปคู่ๆกันกับการรักษาโรคพาร์กินสันทำต่อเนื่อง นะครับและในบางครั้งอาการเหล่านี้หรือการรักษาเหล่านี้ถ้ามันเกิดมีปัญหาบางครั้งก็สามารถใช้ยาเสริมได้ผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นว่าถ้าผู้ป่วยนอนไม่ดีมีปัญหาเรื่องการนอนอะไรต่างๆเยอะ เราพยายามแก้ในเรื่องของการแนะนำต่างๆซึ่งอาจจะช่วยได้ไม่หมดก็อาจจะต้องมีการใช้ยาชั่วคราว หรือปัญหาทางจิตใจเป็นต้นใช่ไหมครับการที่มีครอบครัวมีกิจกรรมร่วมกันออกไปข้างนอกอะไรสดชื่นอะไรต่างๆสำคัญแต่ถ้าเขามีปัญหาจิตใจซึมเศร้ามากๆวิตกกังวลมากๆบางครั้งก็ต้องใช้ยาร่วมกันเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยการรักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันนะครับผมพูดเป็นหลักจริงๆก็คือว่ามียาอยู่ตรงกลาง
อ่า
มีการรักษาอื่นๆที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ มันจะร่วมไปด้วยนะครับแล้วแต่ละคนก็จะมีมีมีแต่ละสัดส่วนที่มันมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยท่านนั้นอาการด้านไหนเด่น
อืมครับ
ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเรายังมีอีกมากมาย กลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันศุกร์แรกของทุกเดือน เวลาบ่ายโมงครึ่ง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย